ไหนวันนี้นะนะลึกนะคนที่ตายพ่อแม่นะพ่อแม่ก็ตายไปแล้วนะญาตินะลุงกับย่ากับกับป้าก็ก็ตายไปแล้วนะเนี่ย คิดถึงเขาหน่อยฮะทำบุญให้เขาหน่อยฮะ ฮะส่งเมตตาให้เขาหน่อยฮะ แล้วและเป็นบุญนะเป็นบุญวาสนากับเขานะฮะเนี่ยกำลังอยู่หอยนะเนี่ยมันดูนู้นะฮะฮะโอ้โห เนี่ยไม่ไม่ไม่มีอะไรกินฮะ นี่ ที่ญาติโยมก็เฉยฮะนี่ ไม่สนใจ ปีละหนึ่งครั้งก็มาฮะเลยดูมองดูนะ เดี๋ยวก็มารักษาศีลหาก็จะไปที่ไหนอ๋อเมื่อมารักษาศีลหาจะไปนรกนะฮะ ศีลหาก็เป็นอะไรนะอย่าทำลายใครฮะฮะสิ่งที่สองอย่าเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเราฮะ สิ่งที่สามกาเมสุมิจฉาจาระก็ผัวก็ มีเมียเดียวฮะและเมียก็มีผัวเดียวฮะ เออเนี่ยสิ่งที่สี่ฮะสำหรับผู้หญิงนะมุสาฮะ ฮะเปิดปากแล้วมัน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 ไม่ได้คิดนะฮะอย่าพูดเลวอะไรอย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวงนะฮะได้ยินไหม ไม่ได้ยิน ฮะ ผู้หญิงได้ยินไหม โอเคก็ดีฮะ พูดอะไร อ่ะคิดมากความคิดก็มาทีหลังนะพูดก่อนนะความคิดก็มาทีหลังโอ้ยพูดทำไมฮะนี่ และที่และสุดท้ายก็อย่ากินเหล้านะ ของเราไม่กินเหล้ากินแต่เบียร์กับไวน์ฮะ ครับครับ เบียร์กับไวน์ก็เป็นเหล้าเหมือนกัน ทำไมเราเมาฮะฮะ อย่ากินเหล้าอย่าเอายาเสพติดคนนุ่มนะ ฮะเสพติดอันไหนฮะเดี๋ยวนี้ก็โทรศัพท์มือถือกันเป็นเสพติดแล้วนะมันติดกับกระเป๋าเรานะฮะฮะห่างกันไม่ ไม่ได้นะฮะติดตลอดเวลานะอยู่ในมือฮะฮะก็ไปที่เมืองก็ดูคนนะดูโทรศัพท์ชนนี่ชนโน่นชนนั้นสุดท้ายก็ล้มนะฮะฮะนี่ทำไมฮะบางทีก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วดูดูโทรศัพท์มือถือด้วยแล้วปุ๊บชนตายฮะนี่นะนี่อันตรายฮะ เหมือนยาเสพติดนะ แต่เป็นเสพติดนะระวังนะนะทุกคนทุกคนรักษาศีลหาให้ดีนะเมื่อไม่อยากตกนรกนะ คนไหนที่ตกอยากตกนรกก็ไม่เป็นไรก็ ผิดศีลทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้นะ นี่ นี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่ <coughs> ที่สำคัญนะหลังจากรักษาศีลห้าก็ทำบุญทำทานนะชาติหน้าอยากกินอะไรฮะ ใช่ไหมฮะอยากร่ำรวยนะเมื่ออยากร่ำรวยนะมันก็ต้องถวายฮะฮะฮะ ต้องมีน้ำใจนะใช้ก็เป็นน้ำก็มีแต่ให้ให้ให้ฮะ <laughs> ไม่ใช่ขี้เหนียวนะฮะขี้เหนียวไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยนะฮะ <coughs> นี่ต้องเข้าใจอันนี้นะ สำคัญนะสำคัญรักษาศีลห้าทำบุญทำทานนะ <coughs> และมีการ ฮะสำหรับเด็กน้อยเนี่ยมีความเคารพนับถือเหรอฮะฮะเคารพนับถือพ่อแม่นะนะนี่เรียนเราก็ยี่สิบปีบางทีก็คนไทยก็เรียนเรียนลูกก็สามสิบปีสี่สิบปีนะยังไม่ออกจากบ้านนะ <laughs> นี่ <coughs> ต้องดูแลพ่อแม่ยังดีนะนะ ไม่ขัดขวางนะฮะนะไม่เถียงกันฮะ นี่ได้ยินไหมเด็กน้อยฮะ นะ ได้ยินไหมเถียงกับแม่เหรอฮะ ฮะ <coughs> นี่มันที่สำคัญนะมีความเคารพนับถือนะและมีความกตัญญูนะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนอื่นก็ให้เราก็ก็มี ความขอบคุณนะ <coughs> นี่ ญาติญาตินะมันที่ตายไปแล้วนะ ไปเมตตากับเขานะฮะ และบุญ กับเขาฮะไม่มีพ่อแม่แล้วฮะพ่อแม่เสียแล้วนะฮะก็ไปบุญกับเขานะฮะเพื่อมีชีวิตดีฮะฮะ พ่อแม่เรียน เรียนลูกนะมันกี่ปีแล้วฮะยี่สิบปีนะสามสิบปีฮะ ฮะจำได้ไหมฮะฮะ ครับ <laughs> โอเคโอเคแค่นี้ก็พอ มันไม่มันไม่มีประโยชน์ <laughs> พูดพูดก็ไม่มีประโยชน์มากนะฮะนะ <coughs> ระวังนะ รับพร ยะถาวริวหะปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภ
วะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลาสเมอากาสเมญาติมิทัสสะคาชเม เอตานันตาทินานาชาปุเปกตามนุสสรัง นาหิโรนังวาโสโกวะ ยาวัญญาปริเทวนา นาทังเพตานามัตตายะเอวังทิทันติญาตโย อายัญจโกดาทินาดินาสังฆามิสุปฏิทิตา ดีการตังอิทายสะทานาโสอุปคัปปติ โสญาติธัมโมชายังวิดัสสิโต เอทานังปุจจาชกตาอุลาระ บาลัญจะภิกขุนังอนุปาทินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปคันติ ภวตุสาปมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต
ไหนทุกคนกินข้าวกันยังนะ แล้วก็รีบกลับบ้านนะ อืมที่บ้านก็มีแต่วุ่นวายฮะ ที่นี่สงบบ้างฮะ เด็กน้อยมานี่ เด็กน้อยอยู่ไหน เด็กเด็กเด็ก อยู่ไหนมันก็